สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตาจะพามาส่องหิมะนะทุกคน หิมะอันสวยงาม นี่ค่ะทุกคน หิมะอันสวยงามค่ะทุกคน พี่ตาว่าจะลงไปข้างนู้นสงสัยลงไปไม่ได้นะทุกคนเจ้าค่ะ มันหนาว มันเขายังไม่มีทางเดินอ่ะทุกคนเห็นไหมหิมะเต็มไปหมดเลย ตรงนู้นอ่ะสวยมากเลยตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะสวยนะทุกคนในซอยนั่นน่ะ ไม่รู้พี่ตาจะลงไปได้ไหมนะในซอยนู้นแต่ว่าออกไปทางนู้นประมาณเนี้ยทุกคน ดูสิเดี๋ยวพี่ตาจะให้ดูนะหิมะความสูงประมาณทั้ง2 เซน คืบกว่าเกือบ2 คืบอะนะทุกคนเนาะ มา สวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้เรามาถ่ายทำหิมะนะคะ ทุกคนเนาะ วันนี้เราพามาถ่ายดูหิมะว่ามันสวยงามขนาดไหนเอามาฝาก FC ของ Pitha in Sweden นะคะ FC Pitha in Sweden มารับชมด้วยกันนะคะ หิมะสวยๆงามๆเนาะพี่ตาขอกลับหน้ากล้องนะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยงามมากเลยมันเป็นทางเดินเดี๋ยวพี่ตาจะเดินได้ไหมประมาณเนี้ยทุกคนเนาะ นี่ค่ะเป็นทางเดินอยู่นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพี่ตาจะเอาให้มันนี่หน่อยเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตาจะให้ดูความสูงของหิมะเนาะทุกคนเนาะนี่ค่ะทุกคนเนาะเห็นไหมอันนี้ยังลงไปอีกนะทุกคนเนาะอันนี้ยังลงไปอีกนะ นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมล่ะ มาพี่น้องพี่ตาจะพาดูแต่มีรอยกระต่ายนะเนี่ยไม่ใช่รอยคนนะรอยคนรอยหมาเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นี่ค่ะทุกคนเราจะแซะแซะลงไปตรงนี้นะทุกคนนะพามาชมหิมะ หิมะอันสวยงามอุ้ยตาย นี่ค่ะ เอาความสวยความงามมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ตาจะพาเคาะนะอุ้ยตายพี่ตาจะลื่นได้เนี่ยเห็นไหมล่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตาจะพาไปข้างล่าง พี่ตามีไม้เท้าด้วยนะทุกคนเนาะ แต่ถ้าเราขี่อันนั้นลงไปได้นะกระมังอ่ะนะทุกคนเนาะ แต่พี่ตาไม่ได้เอากระมังมานะทุกคนโอ้ยมือสั่นเหรอเนี่ย มือเราสั่นเหรอ พี่น้องเดี๋ยวพี่ตาจะพาย่องย่องลงไปนะ เนาะแล้วปาจะย่องย่องลงไป เราจะไปเดินไปตรงนู้นแต่ยังไม่มีใครเดินนะเพราะว่าเขาหยุดกันหลายวันแต่วันนี้วันทำงานเขาไปทำงานกันหมดอะทุกคน เดี๋ยวพี่ตาจะพาย่องย่องเดินนะ กางเกงต้องเปียกแน่ๆเลยเดี๋ยวเอาไปตากก่อนนะทุกคนเนาะ ข้างล่างที่สวยทุกคนอันนี้ข้างบนนะคะบนดอยนะ เดี๋ยวพี่ตาจะพาลงตรงนี้ค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนสวยไหม น่าจะไปซอยนู้นนะสวยก่อนนะซอยนู้นนะเนาะ นี่ค่ะทุกคน พี่ตาพามาดูหิมะโอ๊ยตายตกใส่หัวน้อง โอ้ใส่หัวป้าสิหัวน้องที่ไหนหรอ งอมขนาดนี้นะหัวน้องที่ไหนนะหัวป้าเนาะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ตาจะลงค่อยๆค่อยๆเตะเตะลงไปนะเดี๋ยวพี่ตาจะให้ดูรอยเท้าพี่ตาว่า เดี๋ยวถ้าพี่ตาล้มก็กล้องมันก็จะ คงเลี้ยงคงเลี้ยงประมาณนี้นะทุกคนนะอุ้ยตายตายตาย โอ้ย ถนนลึกมากเลยทุกคนเห็นไหมล่ะ พี่ตาก็เปียกหมดในถุงเท้า นี่ค่ะพี่น้องสูงไหม ไม่มีแสงอ่ะเนาะ เดี๋ยวมีแสงไหมปรับแสงหน่อยดีไหมอ่ะ นี่ค่ะทุกคน เผื่อมีแสงพี่น้องจะได้เห็นนะ เราจะไปตรงนู้นนะ หิมะจะลึกอยู่เหรอทุกคน นี่ค่ะ เราค่อยๆลงนะทุกคนนะ ค่อยๆลงไปแล้วก็ไปได้เพราะว่าความสามารถเราอยู่ตรงไหนเขาก็ไปตรงนั้น นี่พี่น้องพี่ตาต้องลงแบบซิกแซกมานะซิกไปตรงโน้นมาตรงนี้ก็มาตรงนี้นะทุกคนนะ แบบซิกแซกอะทุกคนเจ้าขา นี่ค่ะ เราจะไปถึงก้นห้วยไหมทุกคน ไม่มีใครไปถึงพี่ตาก็คงไปถึงได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไป action อยู่ตรงนู้นเนาะสวยงามตรงนู้นเนาะ นี่ค่ะเราขอลงก่อนนะทุกคนเนาะ ก็เอาความสวยความงามมาฝากเพื่อนๆ FC ของพี่ตาที่อยู่ทั้งใกล้และไกลเนาะ มันสวยงามไหมเวลาหิมะตกประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ว้าว พี่ตาก็มาถึงก้นห้วยแล้วนะทุกคนเนาะมาถึงบึง นี่ค่ะทางขึ้นเนาะนี่ค่ะ แต่วันนี้สงสัยวันเสาร์อ่ะเด็กเขาจะมาที่ ทำไมพี่ตาต้องรีบมาถ่ายก่อน เดี๋ยวหิมะมันฝนตก หิมะหมดมันไม่สวย วันที่ฝนไม่ตก หิมะมันเลยสวยทุกคนเจ้าขา นี่ค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสพี่ตาก็มาถึงข้างล่างแล้ว เดี๋ยวพี่ตาจะพาไปตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ตาจะไปแองแมงอยู่ตรงนู้นก่อน นี่ค่ะบนเนิน สูงมาก สวัสดีค่ะ ทุกคน เราบุกป่าลุยดงมา สวัสดีนะคะวันนี้เรามาเปิดคลิป อยู่ใต้แสงจันทร์หรือว่าแสงหิมะนะทุกคนเนาะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคนวันนี้เรามา โอ้อาจจะมืดหน่อยนะเพราะแสงมันอยู่ตรงนู้นเนาะ พี่ตาจะพาเลาะหิมะนะทุกคนเนาะ ตามมาเลยค่ะหิมะสวยมากเลย ทำ แว่นพี่ตาทำไมมันมืดทุกคน พี่ตาจะเดินพาเดินไปตรงนู้นเนาะ ตรงนู้นนะทุกคนเนาะ สวยไหมทุกคน พาลงทุนลุยหน่อยนะครับทุกคนนะ นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ย นี่ค่ะ อาจจะหายใจแรงหน่อยนะทุกคนเนาะ ค่ะทุกคนหิมะสวยไหม เนี่ยเวลามาออกมาเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาดู ความลึกนะทุกคนเนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะรองเท้าพี่ตาเนาะ แต่ความลึกเดี๋ยวเราเพื่อ FC ของพี่ตาต้องพาดุย พาชมหิมะสวยๆงามๆเนาะ สัก5 นาที10 นาทีก็ว่ากันไปนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ตรงนู้นเราไม่ไปหรอกเพราะมันไปไกลเกินทุกคนตรงนู้นสวยนะ แต่แสงแดดมันไม่พอแสงไม่พอทุกคนเห็นไหมนะ เนี่ยสวยมากเลยทุกคน นี่ค่ะ รอย สวยงามสุดๆเลย นี่ค่ะ ท้องฟ้ากำลังเปิด นี่ค่ะทุกคน เราจะพาไปตรงนู้นเนาะ เราจะพาออกแล้วนะทุกคนนะแต่ว่า สวยงามพี่น้อง เดี๋ยวขอกล้องหน้าก่อนนะ เพื่อทุกคนจะได้เห็นหนัง หน้าพี่ตา นี่ค่ะทุกคนสวยไหม พี่ตาต้องมีไม้เท้าด้วยนะ พี่ตาเช็คกระเป๋าก่อนเดี๋ยวมันกระเป๋าตังค์แล้วกุญแจมันร่วงเนาะ เราไม่ต้องย้อนไปย้อนมาหลายรอบทุกคนถ้ามันร่วง เราก็ต้องเตรียมพร้อม กุญแจอ๋อกุญแจอยู่ นี่ค่ะ ไม่มีใครมาหรอกมีพี่ตาคนเดียว เป็นผีบ้า มาถ่ายให้ FC ดูนะจะได้สวยๆมาแบ่งปันความสวยความงามที่สวีเดนนะ นี่ค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยมอยแห้งหลายเลย นี่ค่ะทุกคน พี่ตาต้องมาถ่ายตอนนี้เดี๋ยวมันไม่มีแสง เดี๋ยวพี่ตาจะเขย่าต้นนี้ให้ดูนะ เดี๋ยวพี่ตาขอตั้งกล้องก่อน โอ้ยเหนื่อย เพื่อ FC ของพี่ตา นี่ค่ะทุกคน เพื่อ FC ของพี่ตา เราต้องทำได้ทุกอย่าง พี่ตาคอยดูนะ โอ้ โอ้ มันไม่มาพี่น้อง ว้า เฮ้ยหนาว เต็มหมดเลย ต้นน้อยดีกว่า ต้นน้อยๆมันเขย่าง่ายกว่านะทุกคนเนาะ เนี่ยต้นน้อยเนี่ย โอ้ย เหนื่อย เนี่ย หนาวข้ามือ ความสุขนะ ความสุข ความสุข ถ้าเราไม่สุขแล้วใครจะสุขนะทุกคนเนาะ ทำด้วยใจ ทำอะไรเราต้องทำด้วยใจ อย่าขี้เกียจ ขี้เกียจแล้วไม่ดี เราต้องขยันหมั่นเพียร นี่ค่ะ อาจจะมีเสียงหอบหน่อยนะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเหนื่อยทุกคนเจ้าค่ะ เหนื่อยมากเลย เหนื่อยเฮียสวย เนี่ย แซ่บพี่น้อง พามากินหิมะ อ้าว โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวหมาเห่าเรา พี่น้องเจ้าขา โอ้ยหนาวมือทุกคนแดงหมดเลย มีถุงมืออยู่ โอ้ยหนาว แต่คุณเจใส่มือก่อนทุกคนไม่ไหวแล้ว โอ้ยหนาว โอ้ย โอ้ยหนาว เสียงเหนื่อยหอบ เหนื่อยแรงมากเลยทุกคนเจ้าค่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว หิมะเต็มกางเกงหมดเลยทุกคน เพราะว่าหิมะมันเยอะ เต็มกางเกงหมดเลยค่ะ โอ้ยเหนื่อย มีคนมา ทำอะไรตรงนู้นไม่รู้ แต่ส่องหน้าพี่ตาแล้ว ก็เห็นกล้องเรา พี่น้อง โอ้ยหมอยแห้งหมอยแห้งหลาย เด็กน้อยมันเล่นหิมะ เฮ้ย เนี่ยขาวเต็มไปหมดเลย เด็กมันกำลังจะเล่น หิมะทุกคน ทุกคนเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนนะ เจอกันคลิปใหม่และคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยมองเห็นกล้อง แวบ สวัสดีค่ะทุกคน